ที่มาขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ครับผม
ชื่อชื่อลุงอะไรครับ
ยันยงนานอก
อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ อ่าเกิดพศอะไรนะครับ
สองพันห้าร้อยสิบห้าครับ
ห้าสิบกว่าแล้วเนาะ ครับไม่ต้องไหวแล้วเอามือเอาเอามือลงเลยครับ เดินทางมาจากไหนครับ
ทางลาดกระบังทางกรุงเทพ
ลาดกระบังกรุงเทพเหรอครับ แล้ววันนี้จะกลับไปที่ไหนครับ พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อุดร
อุดรแล้วพี่จะกลับบ้านไหมที่ อุดรไหมครับ
ไปก็อยากจะไปที่โรงพยาบาลไป รักษาพ่อน้ำเกลือพอร่างกายพักฟื้นขึ้น
เอ่อ พี่มีโรคประจำตัวไหม
ไปผ่าตัด ถุงน้ำดี
อ๋อผ่าตัด
ตัดทิ้งไปแล้วแหละแต่มันก็เป็นเป็นหายหายไปกินเหล้า
แล้วแล้วพี่มีครอบครัวไหมมี
แต่ว่าเลิกกันไปแล้วแหละ
อ๋อมีแต่เลิกกันแล้วเนาะ
แต่
ก็มาสัมภาระมีแค่นี้ใช่ไหมครับในถุงนี่มีอะไร พวกขวดพวกอะไรใช่ไหมเอาเอาไปทำเอาไปขายครับพี่ เก็บตามรายทางใช่ไหมแล้วแล้วอันนั้นเป็นอะไรครับอันนั้น เสื้อผ้าเนาะหม้อหุงข้าวด้วยอ๋อแล้วพี่กินมาม่าเหรอ
หม้อข้าว
อ๋อยังไม่กินข้าวเหรอ ตอนนี้มีเงินติดตัวมาเท่าไหร่ครับ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับสี่สิบกว่าบาทหรือ
สิบกว่าบาทเหรอแล้วพี่ทำงานได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
อยากทำงานไหม
อยากทำงานครับ
ทำงานอะไรได้บ้างครับ
เป็นรปภ
เป็นรปภถ้าเขาให้ไปเฝ้าสวนเฝ้าอะไรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรได้ไหม
ได้ได้
ทำได้ไหม
ได้ครับ
แล้วถ้าวันเนี้ยถ้าไม่มาขอความช่วยเหลือที่โรงพักพี่จะไปยังไงต่อครับ
หาทางออกไป กระบี่
ไปทางกบินแล้วก็กลับไปทางโคราชวันเนี้ย ถ้าเอาแบบที่ที่อยากให้ช่วยจริงๆอ่ะ อยากทำงานหรือว่าอยากกลับอุดร
ก็จุดจุดสุดท้ายก็คืออยากกลับอุดร
กลับอุดรใช่ไหม งั้นกลับอุดร
แต่ก็ไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเว้งว้างไม่รู้จะคน
เคว้งคว้างไปหมดเนาะ เดี๋ยวผมพาไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ กินข้าวกับน้ำแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเนาะพี่ยันยงเนาะ เดี๋ยวผมจะช่วยเต็มที่นะ ก็คือครับก็เดี๋ยวให้ได้กลับบ้านก่อนแล้วก็ ไปพักผ่อนที่บ้านแล้วก็ให้มันแบบหายเหนื่อยก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าอยากจะทำงานก็โทรมาหาผมเดี๋ยวผมจดเบอร์โทรให้นะตอนนี้เดี๋ยวผมพาพี่ยันยงไปกินข้าวก่อนไป อ่าของเอาไว้ตัวนี้ก่อนเลยเดี๋ยวอันอันไหนอ่ะ
ถ้าจะช่วยผมจริงๆผมขอ นั่งกินแถวนี้ได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวไปซื้อเอามาให้ เนาะเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้นะ ครับโอเค
ผมขอบพระคุณ
ครับพี่ แล้วพี่ครับไม่ไม่เป็นไรพี่ยงพอแล้วครับพี่พอแล้วพี่ยงก็รอแถวนี้นะให้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สดชื่นก่อน แล้วจะหารถตู้ รถบัสให้
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ครับพี่ไม่ไม่เป็นไรพี่ยง
แต่เพียงว่าเป็นค่ารถพอไปถึงจุดมุ่งหมายก็
ใช่เดี๋ยวผมติดต่อรถให้แล้วช่วยค่ารถไป ไปถึงอุดรนะ